ผมไม่ตายหรอกพี่ ผมบอกก่อนผมไม่ตายหรอกพี่
เรียกกูเห็นตัวเขียวอ่ะ ต้ม
อ้าวไอ้เหี้ยตายจริงไอ้สัตว์
แล้ววัยรุ่นทำอะไรอ่ะเฮ้ยวัยรุ่น
เฮ้ยวัยรุ่นทำไรอ่ะ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะเฮ้ยไม่ตอบทีมนอนยังมานอนเตียงมีเตียงเดียวมานอนกับเขา ทีมทำอะไรเขาว่าไม่เอาไม่นอนแล้ว
เดี๋ยวมันยังอยู่อยู่ตัว
ทำไมยังอยู่อ่ะ
Saying, oh Lord, here they come. Yeah, here we come. Huh, here we come.
โอเคครับผมก็ขอกรา
สวัสดีไอ้สัตว์
กูตาย ก็สวัสดีท่านผู้ชม <laughs> ทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะก็ตอนนี้ก็อยู่กับเกม
<laughs> โอเค
Minecraft นะจ๊ะวันนี้อยู่กับผมนัสซีกับโกลิมลุงฮะ
ใช่ใช่ใช่ก็คิมคงพี่
ลิมหรือคิม ก็โอเคโกคิมโคงนะฮะโอเควันนี้ผมก็จะมาทำการเล่นเอาชีวิตรอดทำไมบล็อกมันค้างอ่ะเอาเน็ตเหรอ
คิมคิมคิม เออทำไมเอ้าเน็ตไม่ดีอ้าวเอาพี่ตายเสย
อุ้ยเอาตาย เอาอยู่ไหนเนี่ย
เว้ย
เอามาเกิดไหนวะเนี่ยพี่มาเกิดไหนวะเนี่ย
เน็ตกระจอกว่าเดียวพี่ตายเลยพี่
โอเคทุกคนที่นี่ที่ไหนโอเคทุกคนก็วันนี้ผมจะมาทำการเล่นเอาชีวิตรอดหนึ่งคืนอุ้ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่ ใช่แล้ว
ได้ชีวิตรอดหนึ่งคืนในการที่ผมจะเป็นเกย์นะจ๊ะกับน้องโกคิมนะฮะขอมาเยอะเหลือเกินขอมาเยอะๆนะขอมาทำไม
ใช่ จริง
วิวก็ดีดีโอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย
เออเด็กขอเด็กมันขอบ่อยเกิน
เลิกเป็นอะไรวะเนี่ยเสียงอะไรวะ
เออ ไม่รู้อ่ะพี่
เสียงอะไรอะ
ผมไม่รู้อ่ะผมไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ย ลูกบอลอะไรอะไอคิมตายเนี่ย
ผมไม่เห็นนะ
บอกแค่นั้นแหละ
ผมไหนวะผมไม่ตายหรอกพี่ผมบอกก่อนผมไม่ตายหรอกพี่
เรียกกูเห็นตัวเขียวอ่ะ ต้ม
อ้าวไอ้เหี้ยตายจริงไอ้สัตว์
<laughs> โอเคทุกคนก็
เอ้าเกิดที่ไหนเนี่ย
ว้า
พี่เกิดที่ไหนไม่รู้พี่ผมเกิดอย่างไกลผมยังไม่มีจุด save เลยเอออีกอย่างนะ
ไอคิมกด respawn ไม่ได้เอาจริงจังกูได้แล้วกูจะมาเกิดไหนวะเนี่ย
ผมมาค้างพี่มาค้าง
อ๋อมาอ๋อเน็ตพี่เหรอ
เนี่ยพี่เราเกิดที่ไหนไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยแล้วที่นี่ที่ไหน เอาเรายังเปิดคลิปไม่เสร็จเลยแล้วมาเจออะไรเยอะแยะวะเนี่ยโอเคทุกคน
เนี่ย เออใช่ใช่ใช่
ก็ถือว่าเป็นการประเดิ
เราจะมาทำอะไรนะ
มเราจะมาเป็นเกย์กันเว้ยวันเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่คนมาขอเยอะไงก็ไม่รู้จะขอเยอะทำไมขอเยอะก็ทำให้กันได้ขอวิวดีๆหน่อยก็แล้วกันช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์หน่อยเด้อไม่
เออ ใช่ใช่ใช่
ไลค์แชร์ไม่เยอะก็ไม่ทำให้แล้วเหนื่อย
ใช่ใช่ใช่เหนื่อยเออ
ก็ถือว่าประเดิม ID ใหม่นะทุกคนเพราะวันนี้ผมได้ ID มาครับใหม่แล้วนะจ๊ะเป็น NUTZ X2 แล้วก็เพิ่มความบ้าเป็นคูณ2นะจ๊ะโอเคเราเริ่มเลยไหมอ่ะเราเริ่มเลยไหมอ่ะ
ใช่แล้ว เริ่มเลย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 
โอเคเริ่มเลยโอเค3 2 1 เราจะไปเกย์นะคะสวัสดีค่ะ
โอเค เฮ้ยโอ้ยตัวเองเสียงอะไรอะตรงระวังเนาะ
สวัสดีค่ะตัวเสียงอะไรอ่ะว่าอะไรอ่ะตัวเขียว
ตัวหนีมาเร็วตัวหนีมาเร็ว
โอเคค่ะ ว้า
ตัวมันนี่มันนี่เอ้าตัวอยู่ไหนตัวอยู่ไหนอ้าว
ตัวมาหาเขา แล้วทำไมเขาต้องมาเกิดตรงนี้วะเนี่ยโอ้ย
อ้าวอะไรนี่ตัวดูดิอะไรเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหน นี่ที่ไหนอุ้ย
เอ้า อ๋อ
เอาอุ้ย อุ้ย
เอ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อโอ้ย
เดี๋ยวเอ้ยบินได้
ไอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยเกือบแล้ว
อุ้ยเอาอุ้ยอะไรวะ
อะไรวะ
ตัวมันเกิดอะไรขึ้นนะ
เออใช่แล้วตรงเราคืออะไรอ่ะตัดแม่งต้นไม้
ที่นี่แถวนี้ ไม่ มีแกะเลยเหรออุ้ยของเต็มตัวเลยนี่
เออ
เอาดาบตัดไม้ทุกคน
ไม่มีแกะไม่มีอะไรเลยใช่
อยากได้แกะอยากได้แกะอยากได้แกะ
แล้วส่วนตรงนี้มันคืออะไรอะตัวเอง
มันคืออะไรอ่ะ
เออใช่แล้วมันคืออะไรอ่
ตัวคิดว่ามันคืออะไรอ่ ทำไมมันเป็นเขียวๆ
ไม่รู้
แล้วทำไมเขาโตแล้วมันบอกลอยอ่ะ
มีหม้อ เนี่ยมีหม้อต้มอะไรไม่รู้เนี่ยเหมือนใช่น้ำต้มหรือเปล่าโอ้ไม่รู้สิ
ต้มอะไรอ่ะ ใครมาทำอาหารอ่ะ อุ้ยไม่อุ้ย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 
อุ้ยไม่ใช่
ไม่อยู่ไม่อยู่อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกมาจากไหน
อุ้ยแกเต็มเลย อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหลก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 
โอ้แหลกเลยเอฟเอตกเอฟเอตก
โอ้โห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 
โอ้โหโอ้โหเย้
โอ้โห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 แหลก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 
ยาฮูยาฮูแหลกจัดแหลกจัดแหลกจัด
แหลกแหลกโคตรแหลกเลยจริงๆ โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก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 
ใครมันจังไรวะ
เออใครมาทำอะไรอู้แหลกไปหมดเลย
เสียงอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ
ตัว
ตัวเจ็บเตอเขาเจ็บเขาเจ็บเขาเจ็บ
ดูดิแกตายเกือบหมดเลยโอ้ยโอ้โหโอ้
อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหตก
frame rate drop มาก
ไอ้
โอ้ยดูดิแกตายอย่างเยอะเลยตัว
โอเค แกอุ้ยค้างค้างเออ
อ้าว ตายหมดเลยเอาใครตาย
เอาไม่ตายอ่ะเอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยนี่เราเห็นในอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าตัวไอ้เมื่อกี้ไอ้ที่เราดูอ่ะ
อุ้ยอุ้ย เขาก็ใครอ่ะ เฮ้ยมันคือใครอ่ะ
ไอ้ที่มันทำอุปกรณ์นะตัว
อุ้ยอุ้ยแกมาทำอะไรบ้างค่ะไม่รู้เหมือนกันอันเนี้ยดอกไม้แล้ววัยรุ่นทำอะไรอ่ะเฮ้ยวัยรุ่น
เฮ้ยวัยรุ่นทำไรอ่ะ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะเฮ้ยไม่ตอบแกเป็นใครเป็น
ไม่รู้จักเหรอนัทซีกับกูคิมคุงอ่ะเออ
เออ ออกจะดัง
เออใช่
ไม่ รู้จักอะไรซะแล้วอุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้โห
ตัวมาทำเขา อ่ะ
อะไรเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย
อะไรเนี่ยต้องการอะไรเนี่ยวัยรุ่น
ใจร้ายจัง แฟนกันเหรอทำไมหรอเป็นแฟนกันไม่ได้หรอทำไมอ่ะอุ้ยอุ้ยเจ็บอ่ะเจ็บ
อะไรนี่ เออใช่ไม่ได้หรอไม่ได้หรอ
เจ็บ
วัยรุ่นทำอุปกรณ์ไม่ได้หรออืม
กลับไปทำอุปกรณ์ต่อไป
เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นไรอ่ะอุ้ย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 คูณสองคูณสอง
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
เออเป็นไรอ่ะ
เกมคูณสองเหรอ
น่าจะใช่อะตัวนี่ขังแม่งเลยนี่
เฮ้ยใช่เป็นคนดี
นี่ อุ้ยอุ้ย
ไม่จริงไม่จริงคนดีจะมายิงทำไม
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยมึงโอ้โหวัยรุ่นเป็นอุปกรณ์นี่น่าจะเสพยาไอซ์ระบาดแน่นอนเลยคลั่งคลั่งคลั่ง
เออ เฮ้ยไม่รู้ทำอะไรอ่ะอุปกรณ์ยาไอหรือเปล่า
เออใช่เออ
เฮ้ย
เออทำ
อาจจะ
แต่อุปกรณ์หรือเสพด้วย
ทำไมหรอทำไมหรอกลัวตำรวจล่ะเซ่
เออเออกลัวละสิกลัวละสิอู้
นี่ วู้ ฮู้ยาฮู
หูหู
ยาฮู
หู
กลัวตำรวจล่ะสินายนี่มันขี้กากจังเลยนะ
เออ เออใช่ใช่กลัวตำรวจมาจับเอาสิ
เนี่ย นี่นี่
ผบตรรู้จักเปล่า
นี่ ไม่งั้นโดนแน่โดนอะไรโดนอะไรโดนอะไรหรออุ้ยอุ้ย
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาตาย เอาเฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยจะยิงทำไมอ่ะ
ยิ่งทำไมอ่ะหือเราคุยกันดีๆได้เนี่ยมันลูกอุปกรณ์
เออ รู้จักเปล่า
เออ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอ่ะห้าโฮของอ่ะไม่ได้ขโมยเลยไม่ได้ขโมยเลยไม่ได้ขโมยเลยใช่ไม่ได้ขโมยเลย
โอเคโอเค ใช่ใช่ ใช่ถึงขโมยผมก็ไม่เกี่ยว
อุ้ย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหนูไม่เกี่ยวหนูไม่เกี่ยว
ไอ้เหี้ยก็บอกไม่เกี่ยวไงก็บอกไม่เกี่ยวพี่นัทไม่ขโมยคนเดียวตัวไม่ขโมยอ่ะเออ
ไม่เอาไม่เอาอุ้ยอุ้ยพังตัว
เนี่ยดูดิ
ยิงจนบ้านตัวเองพังอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จบละ
ไปแล้วอะตัวเมื่อไหร่มันจะมืดเนี่ยเขาจะหายไปตอนกลางคืนใช่ไหม
ไม่รู้ ไม่รู้ทำอุปกรณ์เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเงียบเอา
อุ้ยอุ้ย อุ้ยทำไมพัง
ไปไกลๆซะ
ไปไกลซะโอเคไปไกลๆกันได้
อ๋อ เราไปสร้างบ้านไกลๆเถอะใช่เราไปสร้างบ้านไกลๆเถอะ
โอเคไม่ยุ่งแล้วอย่าตามมาด้วยบอกแค่นั้น
ใช่ใช่ใช่
อุ้ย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 เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย อะไรแล้วอยู่ดีก็เร็วเสยตัว
อยู่ๆก็วิ่งเร็ว
มามาตัวตามเข้ามาตัวตามเข้ามา
The Flash The Flash
เดี๋ยวเราน่าจะทำเตียงได้เรามีกูตั้ง20 อันเนี่ยเออ
เฮ้ยเรามีเตียงเดี๋ยวเราต้องสร้างบ้านก่อนขอไม้หน่อยดิมีเป้า
เอาไปเลยเอาไปเลยนี่ไม้สีขาว
โอเคโอเค เฮ้ยใครเกี่ยวอะไรอ่ะ
นี่
ใครเกี่ยวอะไรอ่ะ
ฮะ ไม่รู
เดี๋ยวโอ้ย
้ อะไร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 
โอ้ยเกือบ
อ๋ออยู่ดีเอ้า
ห้าไม่ตายหรอกไปนึงขอเวลาสร้างบ้านก่อนใครทำอะไรวะเนี่ย
หายไปไหนอ่ะ เอ้า อะไรอ่ะ
บ้านไม่ได้สร้างสักทีอ่ะไม่ได้นอน
เอ้าใครเกี่ยวพี่อ่ะเอ้าเบ็ดมาจากไหนเบ็ดลอยฟ้า
เกี่ยวอะไรอ่ะ นี่ มีไม้อีกเป้ามีไม้อีกเป้า
ไม่มีแล้วอ่ะมีแต่ไม้ธรรมดา อะไรอ่ะ ถ้าไม่อยากโดนกวนอัน
อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
อะไรเนี่ย
เจียนซะไม่
กีดกันซะ
ทำไมอ่ะก็เป็นอยู่แล้วอ่ะ
เอ้าทำไมเหรอก็เป็นอยู่แล้วอ่ะเออ
ทำไมอ่ะ
เนาะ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 เออทำไมหรอ
ทำไมต้องทำตามใจช่างด้วยอ่ะ
เออใช่
เป็นใครอ่ะเป็นใครโบแมนอ่ะมันบ่ใช่โอ้ยัง
เออ <laughs> โอ้ยตัวจะร้องไห้ตัวจะร้องไห้ เอาตัวเป็นไรอ่ะ ตัวร้องทำไม หืม
วางบ้านเขา
ไหน ตัวอย่าไปยุ่งอ้าว
มันหายไปแล้ว
อ้าวบ้านหายไปข้างหลังเลย อะไรอ่ะ
ไปไกลๆเลย ไม่งอนเรา
เจ้าความหวานมากพอเขาจะไป
ไม่ต้องมาคุยเลย
เอ้า
เขามีเตียงนอนเตียงเดียวอ่ะเธอ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาทำน้อย
ไม่ห้ามทำห้ามทำ
โอ้ยโอ้ย
ห้ามทำห้ามทำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยใครยิงอ่ะ
เฮ้ย
ห้ามทำห้ามทำ
เฮ้ยนั่นนายทำอุปกรณ์มาอีกแล้วอะไรวะเนี่ย
อุ้ยอย่าเตียงจะหายเตียงจะหาย
อ๋อตัวหนีมาดีมันเผาตัว
อุ้ย
วายวายวายยังไม่ได้ทันวางเตียงเลยวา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 ยยังไม่ได้วางเตียงเลยวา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 ยไม่โดนไม่โดนไฟไม่โดนโอ้ยโอ้ย
เตียงกูหาย เตียงหายอ่ะอย่าทำอย่าทำอย่าทำ
โอ้ยมัน ตัวมันอาแขนเขาตัวมัน
อย่าทำเขาอย่าทำเตียงจะ
โอ้ยพี่น่าตายเลยโอ้ยไอ
อย่าทำอย่าทำอุ้ย
เอา
เธออยู่ไหนอ่ะ
ไอทำอุปกรณ์
เธออยู่ไหน
มานี่
อยู่นี่โอเคมานี่มานี่มานี่ด้านหลังมานี่มานี่มานี่เราอย่าไปยุ่งเรานอนดีกว่า
ฮะ ไม่
นอนดีกว่า
<laughs> โอเค
โอเค
มาเรานอนเถอะใช่
มีเตียงเดียวอ่ะ ไม่มันต้องมีเตียงเดียว
อ้าว
ลุกลุกเขานอนเองเนี่ย
โอเค
ขึ้นคอมเลยขึ้นคอมเลย
ไอ้สัส
ขึ้นคอมเลยขึ้นคอมด
เอ้ยีตัวมันเอานั่นน่ะขึ้นคอมอ่ะ
อุ้ยเอาขัดขวางความรักว่าเหยียดแม่
เออแม่ง
ไปไกลๆเลยเตียงหายไป 2เตียงแล้วเนี่ย
เออใช่ ไม่เตียงเดียวเตียงเดียวตัวเขาเก็บไว้อยู่
อ๋อ ใช่หรอ
มอยมอยยิงมาก็ไม่โดนมอยมอยไม่ต่อยด้วย
โอเค อยู่ไหนอะหาไม่เจออยู่ไหนอะอุ้ย
เฮ้ยไอ้ทำอุปกรณ์มอยมอย
มันนอน กินมานอนมานอนกินมานอนอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจเรารอเช้าเขาน่าจะไป
เออใช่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 อุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะ
อุ้ย คิมนอนยังมานอนมานอนเตียงมีเตียงเดียวมานอนกับเขา คิมทำอะไรเขาว่าไม่เอาไม่นอนแล้ว
เดี๋ยวยังอยู่ตัว
ทำไมยังอยู่อ่ะเอาอย่าอุ้ยแสบตาอุ้ยแสบตาแสบตา
เขาไม่อยู่แล้วเขาไม่อยู่แล้ว ตัวใครตัวมันแล้วตัวตัวใครตัวมันแล้วตัวตัวใครตัวมันตัวใครตัวมัน
แสบตา โอ้ยโอ้ย
ไม่รู้แล้วตัวใครตัวมันตัวใครตัวมัน
อุ้ยอุ้ย ไม่ตายไม่ตายไม่ตายโอ้ย
ไม่ไม่ไม่ตายไม่ไม่กูกลัวจังเลยกลัวจังเลยวายไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยวายวายอุ้ยไม่โดนไม่โดนอุ้ยอุ้ยหลบได้หลบได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยอุ้ยไม่ต่อยไม่ต่อยไม่ต่อยอุ้ย อุ้ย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 ไม่โดนไม่โดนอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยโดนละ เหี้ย
โอ้ยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทำหมูกวนทำหมูกวนฆ่ามัน
เฮ้ย ฆ่าไม่ได้
ไปฆ่ามันไปฆ่าโอ้ยทำไมฆ่าไม่ได้อ่ะ
ไปได้แล้วไปได้แล้วนี่นี่นี่อุ้ยแสบตาแสบตาหาย
โอ้ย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 จะตาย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 
โอ้ตายตายกูตายตาย้อู้แสบตามากเลยว้าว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 
อู โอ้โห
ที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหน
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ว้าวที่นี่ที่ไหนโอ้โห
อู้สว่างเกิน
ไปยังอ่ะ
ยังมีใครอยู่ไหมเนี่ย
ไปยังอ่ะ ไปยังอ่ะ
ไม่รู้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วน่าจะไปแล้ว
หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว
โอเคทุกคนก็ เราเจออะไรวะคิวเอาไว้เท่านี้พอของปากของคอนะทุกคนเดี๋ยวขอนอนกัน
ก็ ใช่ใช่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทำหมูก่อนมา
คิวอุ้ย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 พอของปากของคอทุกคนอุ้ยเป็นอะไรฆ่าผมว่าทุกคนก็ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอเท่านี้ละกันทุกคนผมมันไล่ฆ่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ก็ ใช่ใช่ใช่ เออไอ้เหี้ยนี่แม่งเสพยาเออ
โอเคทุกคนก็ ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ด้วยนะจ๊ะก็ขอให้ไลค์ถึงสัก20ถ้าไลค์ถึง20เดี๋ยวผมจะทำต่อกันแล้วกันนะทุกคน ถ้าไลค์ผมถึง20นะแล้วอะไรวะเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่
ถ้าไลค์ผมถึง 20ผมจะทำต่อทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วบายเอื้อ
มาถ้า